เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ Tergky นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการเพิ่มฟอนต์นะครับสำหรับใครที่ใช้พวก Microsoft Office Word Excel นะครับแล้วก็ไม่มีฟอนต์ที่เราต้องการจะใช้นะครับพวกอย่างเช่นนะครับฟอนต์ไทยสารบรรณนะครับซึ่งฟอนต์พวกนี้นะครับก็จะเป็นฟอนต์เกี่ยวกับงานเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นะครับผมสำหรับใครไม่มีนะครับเราก็เข้าไปที่ Google ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาตรงที่ช่อง Search นะครับ ให้พิมพ์ฟอนต์นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ฟอนต์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็ในที่นี้นะครับผมก็จะค้นหาฟอนต์นะครับ ไทยสารบรรณ IT 9 นะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ที่ใช้กันทั่วไปนะครับผมแล้วก็เว็บที่ผมจะใช้ในการดาวน์โหลดนะฟอนต์ตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เขาก็จะมีฟอนต์พวกนารินนะครับต่างๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างลงมาจะเป็นฟอนต์ของสารบรรณนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดตรงที่ zip ไฟล์นะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมายดาวน์โหลดข้างล่างนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้แสดงที่โฟลเดอร์นะครับผม เมื่อแสดงโฟลเดอร์แล้วนะครับปิดไปก่อนนะครับ ให้คลิกเข้ามาในไฟล์ WinRAR นะครับ ซึ่งโปรแกรม WinRAR นะครับ หากเครื่องใครยังไม่มีนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ที่สอนติดตั้งไว้นะครับ ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับผม ให้เรานะครับทำการกดขวานะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Extract File นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขใดๆนะครับ ให้กดโอเคได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นฟอนต์นะครับ อยู่ข้างล่างตัว zip ไฟล์ตัวนี้นะครับผม ซึ่งฟอนต์จะถูกซ่อนไว้ข้างในนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเจอฟอนต์ต่างๆ ที่เราเจอในเว็บเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ขยับหน้าจอไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาที่ Control Panel นะครับผมทำการคลิกเข้าไปเลยนะครับ หรือว่านะครับใครที่ไม่มี Control Panel ที่หน้าจอนะครับ ให้กดที่ Windows 1 ครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความว่า Control Panel นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาเลือกตรง View by นะครับ ให้เป็น Small Icon นะครับผมเดี๋ยวมาเลือกใหม่นะครับ ให้มาเลือกตรง View by นะครับ เป็น Small Icon แล้วเราก็มาหาไฟล์ที่เป็นฟอนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับผมเมื่อกดเข้ามานะครับ ให้ทำการย่อหน้าต่างลงนะครับ ก็วางไว้แบบนี้นะครับทำการคลุมดำฟอนต์ที่เราโหลดมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ดึงลงมาทับได้เลยนะครับ เมื่อดึงลงมาแล้วครับ เราก็รอ สักครู่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะติดตั้งฟอนต์เสร็จนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือว่าเสร็จแล้วนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าใครนะครับที่มีฟอนต์บางฟอนต์แล้วถูกทับไว้ในนี้นะครับ คอมก็จะแจ้งแบบนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Yes นะไปนะครับ เพื่อทำการติดตั้งฟอนต์ใหม่ทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลกระทบต่อเครื่องนะครับ รอจนเสร็จนะครับ หลังเสร็จแล้วนะครับทำการปิดลงไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราลองมา test ในโปรแกรมดูนะครับผม ตอนนี้เราจะมาทำการ test นะครับ ดูรูปแบบฟอนต์นะครับ เมื่อกี้นะครับเราจะไม่มีฟอนต์พวกไทยสารบรรณ IT 9 นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งใจดาวน์โหลดเจาะจงเลยนะครับ ให้เป็นไทยสารบรรณ IT 9 นะครับผม ตรงนี้เป็นไทยนารินนะครับ แล้วก็ไทยสารบรรณ IT นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ test การพิมพ์ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ดาวน์โหลดไทยสารบรรณ IT 9 ลงมาที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็คลิปนี้นะครับก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ หาก ท่านใดนะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ก็ขอฝากกดถูกใจให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็จะทำคลิปดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับคอมออกมาอีกนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามนะครับเผื่อจะเป็นคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับคอมผมก็จะ มาให้ท่านได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับผม